ลีอานะครับก็อยากจะพูดถึงลีอานิดนึงแล้วกันก็เป็นตัวละครที่รู้สึกว่าแปลกมากๆเลยนะเพราะว่ามีคนดูของช่องนะครับโดยเฉพาะคุณพงศกรเนี่ยรู้สึกว่าชอบตัวละครลีอาเอามากๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับเพราะว่า มันเบิ่มๆคือลืองั้นเหรอตัวละครตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในตัวของเนื้อเรื่องถามว่าทำไมมันเป็นตัวละครตัวประกอบเว้ยตัว3ตัว4ครับพูดง่ายๆก็คือเป็นเลขาของพ่อพระเอกนอกจากจะไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับตัวละครพระเอกมากมายนักแล้วเนี่ยในตอนแรกที่เธอโผล่มาเนี่ยก็ยังจะเป็นในช่วงของภาคสงครามเมลคานะครับตัวของนางเนี่ยก็ตามติดตัวของพ่อพระเอกเพื่อที่จะไปร่วมในสงครามด้วยโดยพื้นเพของตัวลีอาเนี่ยเป็นจอมเวทที่เป็นหน่วยแพทย์นะครับก็ทำหน้าที่ในการรักษาเนาะแล้วก็คือจริงๆสงครามเนี่ยนางก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องออกไปอยู่แนวหน้าก็ได้แต่ว่าด้วยหลายๆอย่างแล้วกันเนาะความที่ว่าอยากจะเข้าไปช่วยตัวของนางเนี่ยมีบทบาทสำคัญเนาะในการที่ว่านางเนี่ยจะต้องเข้าไปร่วมในการบุกครับปราสาทเมลคาแล้วก็ต่อสู้ครับกับปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์นะครับซึ่งแน่นอนแหละด้วยสเกลพลังของนางเนี่ยก็ไม่ได้สู้ได้อะไรนะครับความสามารถของนางก็จะเป็นสายจอมเวทที่สามารถ stun ไม่เชิงว่าหยุดเวลานะแต่แค่ว่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกชะงักไปแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะเปิดช่องว่างให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะโจมตีตัวของเป้าหมายได้นะครับจริงๆก็เป็นความสามารถที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยแหละโดยพื้นตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความ comedy นิดหน่อยแม้ว่าตัวของเธอจะเป็นแนวเลขานะแต่ว่าแตกต่างจากไนซ่านะครับไนซ่าจะเป็นคนที่เนี้ยบเป็นเลขาที่เนี้ยบแล้วก็ทุกอย่างจะต้องตรงตามสิ่งที่เธอวางแผนเอาไว้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับในขณะที่ลีอาเนี่ยก็เป็นเลขาที่ก็ไม่ได้แย่นะแต่นางก็คือจะมีความโก๊ะๆหน่อยๆละกันแต่ว่าตอนที่นางทำหน้าที่นางก็จริงจังนะครับหลังจากจบภาคตัวของสงครามมลคาเข้าสู่ภาคอาณาจักรดอกเนี่ยด้วยความที่ว่าผมตั้งใจให้เป็นภาคแนวการเมืองล้วนๆแล้วก็มีบรรยากาศของละครคุณธรรมหน่อยๆผมก็เลยกล่าวว่าจะเขียนให้นางมีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับแต่กลายไปซะว่าบทบาทของนางในภาคนี้ไม่ได้มีอะไรมากแล้วกันเพราะว่าตัวของลีอาเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นหน่วยแพทย์เนาะบทบาทของนางก็คือนางจะคอยช่วยรักษาเหล่าบรรดาประชาชนของแวดเลียนางก็จะไปเจอกับครอบครัวหนึ่งซึ่ง ครอบครัวของเขาเนี่ยก็โดนคนของอาณาจักรด็อกเนาะก็ทำร้ายอะไรอย่างนั้นนางก็จะฝังใจอะไรแบบนั้นจนกระทั่งไปจุดพีคของภาคนะครับนางก็เป็นหนึ่งคนและกันที่เป็นจอมเวทที่ออกมาทำลายล้างตัวของอาณาจักรด็อกแล้วก็จัดการจับเหล่าบรรดาประชาชนของอาณาจักรด็อกมาเป็นทาสให้กับอาณาจักรแวดเลียนะครับจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณพงศกรถึงชอบตัวละครลีอาเพราะว่ามันนอกจากแบบนมใหญ่อะมันมีอย่างอื่นบ้าง <laughs> กูสงสัยทีนี้เนี่ยพอเรามาสู่ภาค Noctis Arcanum และอาณาจักรของแวเดเลียเนี่ยก็ยึดครองอาณาจักรดอกนะครับแล้วก็ยึดเอาเหล่าบรรดา dungeon หินพลังเวทต่างๆที่อาณาจักรดอกเนี่ย เหมือนกับแบบว่ามีแล้วก็ พยายามพัฒนาประเทศขึ้นมาเพื่อที่จะให้เทียบชั้นกับอาณาจักรมหาอำนาจทั้งอาณาจักรมหาอำนาจเวทาแล้วก็อาณาจักรมหาอำนาจคาวซีนนะครับทีนี้เนี่ยด้วยข้อตกลงบางอย่างของตัววันเทียเนาะแล้วก็ตัวของลูเทนนะครับลูเทนก็เลยขอตัวของลีอานะครับจากตัวของวันเทียพ่อพระเอกเนาะให้มาช่วยดูแลในส่วนของแบบ โรงเรียน Noctis Arcanum นะครับเป็นผอ.ชั่วคราว นอกเหนือจากการเป็นผอ.ของ Noctis Arcanum แล้วเนี่ยนางก็ยัง คอยทำหน้าที่ทำงานต่างๆแล้วกันที่ใกล้ชิดกับตัวของลูเทนเอามากๆนะครับบทบาทของนางก็คือจะเป็นการพูดถึงสถานการณ์โดยรวมแล้วก็การปรึกษาหารือกับตัวของลูเทนจะเห็นบทบาทในเล่มนี้ของลีอานะครับก็จะเป็นช็อตที่ตัวของกลิมซึ่งเป็นหนึ่งใน top 10 ของ Noctis Arcanum นะครับลำดับที่ 9 คนอื่นๆเนี่ยก็คือลงไปสู้ในสงครามกันหมดแล้วเหลือแค่กลิมแม่งไม่ยอมลงไปลีอาก็เลยไม่ได้แล้วอย่างนี้ก็ต้องใช้เสน่ห์ของฉันในการที่จะยั่วยวนให้หนุ่มน้อยคนนี้ได้ลงไปช่วยต่อสู้นะสิกลิมเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างนับถือตัวละครพระเอกมากๆนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะรู้สึกว่าเห็นพระเอกเป็นไอดอลแล้วก็อยากจะเป็นเหมือนตัวละครพระเอกได้พัฒนาตัวเองจนกลายเป็นลำดับที่ 9 ของ Noctis Arcanum เนาะนางก็เลยไปแต่งชุด Bunny Girl มาครับซึ่งได้ตัวของลูเทนนะลูเทนเป็นผู้กลับชาติมาเกิดนะครับก็เป็นคนออกแบบนี่ปาหรอกจริงๆมันก็เอามาจากโลกปกตินั่นแหละลีอาก็เลยเปิดประตูเข้าไปแล้วก็หนุ่มน้อยโดนปิดประตูใส่นะกลิมบอกว่าไม่กูไม่ชอบผู้หญิงเขาเรียกว่ากลิมนี่เป็นพ่อหนุ่มรักเดียวใจเดียวนะฮะอีชะนีอี <laughs> ก็น่าสงสารลีอาพอสมควร ถ้าหากว่าถามว่าจะสานความสัมพันธ์ตัวนี้กับตัวละครพระเอกได้ไหมก็ได้นะ แต่ด้วยความที่ว่าลีอากับพระเอกครับอายุห่างกันค่อนข้างเยอะ คืออย่างเช่นช่วงภาคสงครามเมลคาอย่างเงี้ยลีอาอายุ 25 ใช่ไหมพระเอกอายุ 8 ขวบอย่างเงี้ย ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยพระเอกมันก็โตแล้วก็ตามทีแต่ว่าโหมึงห่างกันกี่ปีอะใช่ไหม17-18 ปี แต่ก็นั่นแหละมันค่อนข้างห่างกันเยอะเกินแต่บางคนบอกว่าอุ้ยนี่แหละของดีเลยครับมิลฟ์เนี่ยชอบถ้าพวกคุณคิดอย่างนั้นพวกคุณก็ดี ลีอาก็มองพระเอกเป็นคุณหนูแหละใช่ไหมล่ะลูกชายของเจ้านายอ่ะส่วนพระเอกก็ไม่ได้มองอะไรลีอาเป็นพิเศษ